ปลาก็น่ากิน
รถลายกินเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพเสียงชัดหรือเปล่า นี่เลยค่ะทุกคนนี่ เชือกนี่กินได้ไหม หูพ่อทำสวยมาก ใช้เทคนิคที่บ้านอ้วน
มากันมากินนะ กินลูกเดี๋ยวไปไหนก็จะได้มี
ไม่ได้เอาพริกมาเลย แต่ก็ดีแล้ว เดี๋ยวขอเบาพริกก่อนช่วงเนี้ย
มาข้าวมาเลยลูก
อืม อือหือ อร่อย มิ้นชัดไหมอืม นั่งไหนก็ได้หมุนได้
มาใกล้ๆดู
เออ ตัวยาวเนาะ คนสวยทำไมไม่เอาแก้วน้ำมาคะ
เขาลงไปกินทีเดียว
สวัสดียัง อืมอืม
ทักทายย่ามันนะเห็นไหม ย่าดูอยู่ แม่มันก็ดูนะพ่อมันนะ
ดูอยู่แล้ว เดี๋ยวพ่อเตะอยู่บ่
บอก
พ่อนินขี้แกล้งบอก อืม อร่อย อืม
เนี่ย กินกันหมดแล้วนะ เออไม่ถ่าย
เดี๋ยวจะพ่อจะเอาใช่ไหม
ให้จะได้ถ่าย
อืม เห็นเขาเห็น
ไม่ถ่ายได้ไง
อืมอืมอืมปูเล่น อย่าลายตานะทุกคน โต๊ะมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ทำไง แต่ก็ดีใครกินคนนั้นก็ออกกล้อง ฮะ อืม อืมอืมหมุนอะไรคะ
มันไม่รู้ ลูกเองใจทำไม
เปรี้ยวแบบเป็นขั้นสุดอะสุดจ้าบมากอะต้องกินกระเทียมกับพริกเนาะ
ล้างจานช่วยแจกไปสองลูก
ฮะ
โอ้ลึก
ใครอะ
อ่างลึก
ใครล้าง
พอ
ล้างจานแตกไปสองลูกโอ้ยอย่าไปล้างเองทีเนี้ย มือก็สั่นอยู่แล้วโอ้ย
ถ้วยแตก
ดีแล้วจานมันเยอะทุบทิ้งมั้ง ทำอย่างอื่นไปจานถ้วยให้คนอื่นล้าง กินข้าวด้วยกันพี่สุ สวัสดีจ้ะ ไลฟ์สดอยู่ที่เพจพยาบาลอ้วนแพร่ภาพไปที่ เค ซี เอฟ ด้วย
หมุนเอากัน หยิบไปหมุนนะลูก
อืม โอ้น้ำพริกเขาแซ่บจังวะ
พ่อใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลไปพ่อ
อืม
แยกมาแล้ว
อืมอืม
เติมมะนาว
ผมชอบแบบนี้
เติมมะนาวไปอีก เอาพอเติมมะนาวไปแล้วมัน
อืมอร่อย น้ำพริกเขานี่อร่อยจังผักต้มเมื่อวานหมดเลยเหรอ
แม่เขา ไม่รู้
หมดเลยเหลือแค่นั้นเอง รสว่ะ
แล้ว
โอ้ย หมุนไปหมุนเห็นตัว
เอาผักดิบไปนั้นไหมล่ะในกล่องนะ
บอกเอาละ มะเขือมีหรือ
กันดูที่มะเขือในตู้เย็นน่ะ
บอกไปแล้วบอกเอาละ บอกเอาละ ดุกใบลานนี่ของใครเนี่ยแม่
นี่นะ
ของใคร ของตู้เย็นของ
เอ๊ะหรือว่าหนูซื้อกันมาวันนั้นวะ
ซื้อมาเนี่ย
หนูซื้อมาจากตลาด
ไอ้บอก ไอ้ไอ้บอกอ่ะ
อ่า
พ่อมาอุ่นให้เนี่ย
อร่อยเจ้าเนี้ยทางนั้นนะ ปักใต้บ้านเราอือหืออร่อยจริง
หลงหลง
ตาจ้อยบอกไม่แตก เดี๋ยวร้านขายขายไม่ได้ใช่ไหมจาน ดูแล้วเจริญอาหาร จัดไปหมุนเอา
นี่จะได้จังนะ
โอ้ยอร่อยจริงว่ะดุใบรา
สวัสดีค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ กินสายเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ไข่เจียวแหนมนะอร่อยนะ
เย็นนี้ตำพริกเผา
ก็ดี
ต้ม ต้มขนุนเย็นจะต้มขนุนไว้
ต้มนี่แม่ต้มไว้สำหรับเป็นแกงหรือว่าต้มไว้กิน กับน้ำพริกเผา
จิ้มพริกก็ได้ เดี๋ยวเอามาคั่วก็ได้
อะไร
อืมคั่วแบบคั่วเหมือนอย่างไอ้นี่ใช่ไหมซุปขนุนใช่ไหม
เออ
อืม
คั่ว ซื้อหมูสัก
อืม
สองบาท
จ้ะ
สองขีดก็พอ ขีด
ตอนนี้คือเราไม่ต้องไปหาวัตถุดิบบ้านนอกแล้วอะเพราะว่ามันมีร้านขายอาหารพื้นบ้านอยู่ท้ายตลาดพ่อ หน่อไม้ดิบดิบดิบสดสดก็มีไม่จำเป็นต้องใช้หน่อไม้อัดเลย น้ำยานงยานางคั้นไว้หมดเลยนะแม่เนาะมีอะไรนะไข่ผงไข่ผำผักอะไรแปลกๆแบบผักขยงขยงอะไรมีหมดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีป้าจาหอยพี่นา สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันจ้ะ อืม
ไง
อืมอากาศเย็นก็ดีเหมือนกัน อันไหน
เผ็ดกับอร่อย
อะไร ปลาบอ
เอาเลย
กินเลยกินเลย
เผ็ดกับอร่อยครับ
อร่อยทุกอย่างกับข้าวอ่ะ อืม
แก้วไข่หิน
คุณครูอย่าเพิ่งมาดูสิคะ
กิน
คุณครูจะเกิดอาการอยากเด้ น้ำพริกผักเหมือนพริกขี้กาน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวบ้านอ้วนก็ไปผ่าด้วยเหมือนกันแหละรอก่อน
บ้านเรียบร้อยก่อน
อืม ลุงไม่กินเช้าค่ะลุงกินขนมกินกาแฟกินอะไรเงี้ย
เออขนมมัน
กล้วย
เอ๊ะขนมเยอะกินให้หมดเลย
Hi Brian
เอ๊ะ
I love you.
บอกไอ้ผลมาให้
Wow
เดี๋ยว มด
I love you more.
แต่อยากกินให้หมดก่อนเดี๋ยวเขาจะของไม่เห็นนี่
อื
มดในครัว
ม
ไม่อยากจะของมันก็เห็นหมดนะว่าเราก็ไม่ ออกมาเขาบอก
อากาศหนาวใช่บอกพี่นา
ถ้าหนูถือเดี๋ยวขึ้น
เขาจะดีใจ
หนูเห็นแฟนเพจบอกว่า
ไปเลยนะ
ถืออะไรแม่
เอาละ
อืม
บอกไม่ร้อน
บอกว่าแฟนเพจ แฟนเพจบอกว่า สารคามอากาศเย็นหนาวมาก่อน
เพราะว่ามันอากาศจะลดลงเดี๋ยวกรุงเทพก็ว่าจะลดไหนอะไร
เติมข้าวดีไหมอ่ะ ต้องโทษพ่อนะ พ่อตักข้าวน้อย
ทำลุก
เดี๋ยวลูกเองก็ได้ หมุนไปให้มันแบบอันนี้ดีๆแม่ไม่คนเขาลายตาถ้าหมุนหมุนไปอยู่ตรงหน้าเราหนูขอ จริงๆอ่ะขอโทษนะ เวลาแบบจะตักข้าวอ่ะนึกออกไหม อืม ให้อยู่ตรงหน้าเอออย่างนั้น
มุมมาม
แฟนเพจเขาก็ติดรอติดตามอยู่ว่าเออ ยายกินเป็นไงเด้อหรอกเลย
ก็กิน อร่อยไหมอร่อยก็ต้องกิน
ไอ้ตาลไม่ยอมขายข้าวให้ ส่งมาแล้วเดี๋ยวรอรับส่งจากเมื่อวานแล้วมั้งวันนี้น่าจะมาถึงแล้วบ้านเนี่ย บอกว่ารอบหน้าค่อยซื้อนะเจ๊ก่อน ถ้ารอบหน้าไม่ขายให้ตีแท้ๆเกรงใจเด้อตาลเอ้ย พี่เล็กมากินด้วยกัน เหมือนกันเหรอ
พี่เล็กตื่นเลย
เติมห้าบาท สิบหกองศาเห็นเขาว่าสิบหกองศาสิบเก้าองศามาก่อน เพชรบูรณ์ก็เย็นบอก อืมที่กรุงเทพก็เย็นเหมือนกัน
นี่ก็สิบหก ที่นี่ก็สิบหก
เดี๋ยวเราคุ้มค่าเหนื่อย
ที่นี่ก็สิบหก
ที่ไล่ยายถูกสามตัวซาบีน่าหยิบให้
เลิศนะเลิศนะ
สามหนึ่งศูนย์น่ะ
ไปกินที่อื่นแบบกันเลย
ซาบีน่านางมาจากดวง
อืม
เออ
รวมคนเราจะถูกอยู่
ดวง
เขาจดไว้เลยก่อนนะหรอทำสถิติไว้พร้อม บอกว่าเงินนั้นเอาไว้อันนั้นเลยโดยเฉพาะ
อืม
ยายโดมกินเยอะๆพี่เอ๋นครสวรรค์ โอ้น้ำพริกตาแดงมะม่วงสับเหรอหืมน่ากินนะแฟนเพจนครสวรรค์แม่
พูดเลยเนี่ย
อย่างดีเลยไล่อย่างนั้นนะ
น้ำพริกตาแดงมะม่วงสับก็ดีดิ
เออบ้านเราก็เย็นดาว ชอบมากๆเลยพระในบ้านมีความสุขสุขเปล่าพ่อแม่มีความสุขไหมคะ
สุกจนร้อน
สุขร้อนเลยค่ะ อากาศมันร้อน
อากาศร้อน เพราะว่านี่พ่อเปิดแอร์รอ ไอ้ที่เจนเจไล
ไม่มาวันนี้แหละมาจริงเพราะว่าเมื่อวานไปใต้ไปส่งที่ใต้มาถึงค่ำประกาศว่ามาทันแล้วก็เลยไม่ทันส่งเลยบอกก่อน
โอ้ไปส่งใต้เลย
เดี๋ยวเขาจะมีพระ เกจิอะไรไม่รู้มาเขาจะเชิญเราไป เหมือนแบบอันนี้อันนู้นแกสายบุญ
อืม
นู่นไปบริจาคบนดอยให้เด็กน้อยโรงเรียนมั่งบางทีก็บุญทำบุญวัดเท่าพระอะไรเงี้ย จะนิมนต์พระมาวะ ไปเชิญมาว่ามารับบุญรับกุศลด้วยกันที่บ้าน เดี๋ยวก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดหรอกนะหนูก็เลยบอกไว้ว่าหนูยังไม่แน่ใจว่า หนูจะว่างไหม
เราเลย
จ้ะที่บ้านหรือที่โรงงานก็ไม่รู้แล้ว พอนั้นเขาก็มาติดตามเพจไง แล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ แฟนเพจไปด้วย เราก็จ่ายแพงอีกหน่อย เสริมความหนาให้โซฟา เขาลดราคาลงให้อีกหน่อยด้วย ก็เลยไว้ใจแกเพราะว่า
ไอ้มั่วกัน
ไอ้โซฟาม่วงอ่ะมันใช้มาหลายปีแล้วมันไม่อึอะเลยไง ก็เลยแบบเลยชอบความเป็นคุณธรรมของเขา ร้านโบบีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยร้านถูกกว่าก็มีนะแม่ แต่มัน มันบ่ได้ ผิดที่หลักหมื่นหรือ ผิดตัวเดียวอย่างเงี้ยเหรอพี่นา อู้นอนร้องไห้เลยนะเป็นเราอะ
พ่อไปด้วยไหมเนี่ย
ไปไหนอยากไปไหมล่ะ
ไปไหม
อืมตรงไหน
ไป
ไปดูกระเบื้องอะไร
อืม
อยู่บ้านก็ได้ไม่มีอะไรหรอก
ก็โยมไหม
ไม่มีอะไรหรอกแค่ดูกระเบื้องเฉยแม่
อืมขับไปส่งเขา
ไม่
อืม
ถ้าจะเอามันเหมือนกันเนี่ยอันนี้ไปใช้ที่หมดจะเหลือที่เรื่องเปล่า
อะไร
เรื่อง
ไม่ได้มันไม่พอหนูได้ดูแล้ว
พูดถึง
ไม่ไม่ไม่เขามีแอเรียอยู่
พูดถึงก็จะ
จ้าจ้าตรงนี้ไว้เติมที่บ้านเรานี่แหละเดี๋ยวมีอะไรให้เติมอีกเยอะ
พูดถึงว่าถ้าเราใช้
จ้าจ้าจ้า
ไม่ใช้ก็แล้วไป
ลายตากันไหมต้องขอโทษนะคะ พอดีของเรามันเป็นโต๊ะแบบนี้เนาะ
มีพระไอ้เบิร์ดไอ้
ใช่พี่เล็ก ครั้งแรกเลยแวะโดยบังเอิญ เพราะว่ามันผ่าน แล้วก็สั่งพอมาใช้ปุ๊บ ทนทานดีมากณเวลาที่ครั้งแรกที่ไปเจอเขาดูไซส์แล้วเขาบอกเดี๋ยวพี่จะเสริมให้ น้องไม่ต้องกลัว เขาไม่ได้เพิ่มราคาจากที่เราคุยด้วยนะ ก็ไม่รู้จักเรานะ แต่พอเขามาส่งเราแล้วเรารีวิวเขาก็เริ่มรู้จักแล้วทุกครั้งที่สั่งก็คือแบบเสริมความหนาให้
ให้เขาออกมา
ก็เลยชอบของเขา
ไว้
จริงๆแล้วคนดีมีคุณธรรมก็เยอะนะคะแต่ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่แบบ
อันนี้ จะเป็นน้ำ
ค่าที่
เราสัมผัสได้อะเราไม่ไปไหนแล้วนะ นึกออกไหมตัวเลือกเราก็เยอะนะแต่ว่าถ้าใครแบบดีมีคุณธรรม ไว้ใจได้อะ บางทีเราไม่ได้เลือกด้วยราคาไงเราเลือกด้วย คุณภาพแล้ว การใช้งานจริงๆอะเหมือนเราทำศัลยกรรมอะถ้าเกิดว่า ให้เราเลือกระหว่างร้านที่ทำแบบคลินิกที่ทำสามพันกับคลินิกที่ทำหมื่นห้า เอาสามพันไหม ยังถูกปะเราก็ต้องดูก่อนว่าเขาแบบดีจริงเปล่าอะไรอย่างงี้ เออทำไมฝั่งนู้นร้อนไง โอ้ยรำคาญหลอดเลยวะ ไม่แต่หนูว่าไม่ได้เป็นแบบ ใช้ interior อะไรเลยไงหนูก็อิโลกโคเคกมันก็เลยจะเป็นสภาพนี้ ร้อยเอ็ดฝนกำลังตกทางอีสานอากาศเย็นว่างั้นเถอะ
เห็นไอเดือนว่าที่ชัยนาทก็กำลังคลึ้มเลย
อืม เออนั่งสบายไม่ยุบชื่อร้านโบบีเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวมันก็ทำรีวิวให้เขาอีกทีนึง เราไม่ได้รับจ้างรีวิวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครทำให้เราดีเรารีวิวเลยเหมือนร้านย่าน่ะ ส่งไวนะ สั่งวันนี้มาถึงเลย ขนาดอยู่โคราช อือหือ ไส้กรอกอีสานดีดีแม่
เขาเอามาเขาไม่เอากันเขาเอามาให้เรากินมั้ง
อืม บางกว้างน่าอยู่ โซนนี้เป็นโซนที่กว้างค่ะ
ขอแป๊บขอแป๊บ
หัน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 ให้เห็นหน้า
แกงค่ะแกง แกงค่ะแก
รู้จักเป็นธรรมดา
ง
อยากเขินกล้อง
ช่วยจานกูไปล้างเลย
ทำไม
อะไรนะ อ้าวถ้าอยาก
อะไรเต้
ถ้าถ้วยจานมันเยอะก็ให้พ่อล้างจาน
มันล้างไม่ได้เนื้อ
ตาจ้อย
เสียงกล้าวน่ะเหรอ
ฮะ
เสียงกล้าวน่ะเหรอ
จากแอลบลูบได้ยิน
ใช่ไหม
อืม สองใบ
อืม
นั่งยิ้มพ่อทำจานแตกอะ โบบีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
มันสูงไอ้ไอ้ มันติดกระเบื้องหมดแล้วก็ลวกเฮ้ย
มือก็อย่างนั้นน่ะมือ
ดี ไอ้ที่
จานเยอะจานเยอะ
แม่
ไอ้ ไอ้นั้นของไอ้ อาบู
เฮ้ย
ลูกนึง
อร่อยอิ่มอันนี้ไม่ได้กินซ้ำเลยเนี่ย
หอยชมพูแตกอะ หนาเกินหนักเกิน
ยายดมทำกับข้าวอะไรให้กินน่ะเหรอคะแกงเมื่อคืนนี้แกงกันทูน อร่อยอ่ะเหมือนแกงอันนี้เลยอ่ะแม่ เหมือนร้านน้องเปิ้ลที่อยู่สิงห์บุรีอ่ะ
อืม
แกงแต่แกงเทโพอันนั้นอ่ะ กันจีก็กินเมื่อกี้นะวรรณพรเพิ่งมาหรือ นางเพิ่งลุกไปเมื่อกี้ คิดถึงพี่โบ สนุก อยากอยู่ทำงานมาอยู่บ้านนี่ไม่มีอะไรทำถ้าเกิดว่าเสร็จนู่นช่วยเขาทำสต็อกก็ที่หนูนั่งทำงานอยู่เนาะระหว่างรอพวกนั้นถ่าย
ไม่ต้องรอมันเนี่ยทิ้งมันไว้นู่นเลย
ไอ้การมัน ไปนั่งดูเขาทำสต็อกก็ คนมันเคยทำงานหน่อยเนาะ ไม่งั้นก็เบื่อเล่นแต่มือถือเด็กมันบอกอยากอยู่ช่วยที่ร้านนู้น ก็เลยบอกมึงไปตอกบัตรเลยเดี๋ยวคำนวณให้เขาคำนวณเลย ทำอะไรได้เลย การทูนแกงได้หลายแบบมากๆพี่นา อันนี้ยายดมแกงสไตล์ไทยๆแบบ หลับตาให้จินตนาการว่ามันคือแกงเทโพหวานๆเปรี้ยวๆเข้มข้น กลมกล่อม แบบสไตล์ไทยๆแบบว่าสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอะสุพรรณอะ เออรสชาติแบบคือเทรนด์ประมาณนั้น ข้าวแกงที่เป็นแกงกะทิเนี่ยแกงแดงอะ
นี่เอา มาตากไว้สักหน่อยก็ได้นะ
ในประเทศไทยมีความรู้สึกนะ
ได้ แทนฐานม่านโล่ง
โซนภาคกลางนี่คือ the best
อ๋อ
โดยเฉพาะแถวอ่างทองกับข้าวแกงแบบเนี้ยเนี้ยอร่อย แต่ใช้ก้านทูนหรือไม่บางทียาดมแกงสไตล์ไทยๆก็เอ้ยแกงสไตล์บ้านๆก็ แกงเลยจ้าเหมือนคล้ายๆแกงหน่อไม้เปรี้ยวนะ
การเผือก
แต่ใส่ใส่ใบ แมงลัก อ่าใส่แบบ เนาะแม่เนาะแกงหลายๆสไตล์เดี๋ยวจัดให้ ตรงนี้ ดุกใบราซื้อมา โอ้กับข้าวหลายอย่าง น้ำน้ำพริก
คือพอต้องชอบน้ำตาลนิดนึง
ชอบบัดอ้วนว่าอีสานบ่
ทำกินอ่า
ก็
มันไม่ใช่ภาษาอีสานหรอกมันเป็นภาษาเพชรบูรณ์
ใช่ได้
ไม่เขา
แบ่ง
เขาแต่งไปช่วยเล็กยังไงก็กินได้
อืม แบ่งแล้ว
ก็กินโน่เร็วนะ
อะไรเลย อืม
ความแต่งน้ำพริกกินตอนเย็นตำพริกเผา
อืม อืม
ว่างๆแกหอมใส่กระเทียม
อ่าแกะเหมือนแกงบอลแต่หวาน
กระเทียมสักสี่ห้าหัวนะ ตำเยอะๆ
ซื่นใจพี่น้องเฮ้ย เว้ย ไป
ใบลาแบบนั้นนะ
ใบรา
บ้านเราเรียกใบลา ยี่ลา
ซื้อเอาเลยครับซื้อ ยกไปตาพ่นข้างนอก
อะไร
อืมมันเปรี้ยวนิดๆน่ะใช่
อะไรอ่ะ
นะ
ให้แอป
ใส่ปลาดุก
เขาจะมาทำใส่ พวกถุงขยะถุงอะไร
ใส่ไก่
กระดาษทิชชู่อะไรอย่างนั้นนะมั้ง
อือหือ
ต้องให้มันเอาไปไว้ที่โล่งๆ
โอ้ยอย่างนี้เลย
อืมมันจะเปื้อนเด้
มันซอสดูความเข้มข้นของน้ำจิ้ม
อะไร
มันจะเปื้อน
เรื่องอะไร
ก็ เขาจะให้แกพ่นสี
ที่สุดละ ไปที่ไหนก็ไม่เหมือน
โอ้โหนอกโน้น
น้ำจิ้มซอสมะขาม
อ๋อ
สีดำอ่ะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นซอสมะขามนี่คือสุดๆละ ดูความข้นไหม แซ่บมากอันนี้คือแซ่บมากยิ่งมีแบบต้นผักชีนะผักชีแตงกวา
ที่มันเป็นนั้นผักชีรากผักชี
จะบอกว่าผักชีผักแพรวก็เลิศนะแม่
ได้หมดสะระแหน่ผักแพรว
ผักแพรวก็เลิศ แมน ได้นะทุกคน เลิศ
ได้หมด
พี่ต่อยเขาจัดโปรสองขวดร้อย
อืม
เรื่อง
ทำทุกวันเนี่ย
ใช่ ทำดีดีขายดีดี
คุ้มค่ามันไม่ได้เปลืองเลย
มัน เลี้ยงมันมันไม่เกี่ยว
ถ้าไปเห็นเขาทำแล้วจะ
มันนั่นแหละได้ได้มี
โอ้โหน้ำตาลน้ำมะขามเปียก
มันได้ ได้ประโยชน์แล้วไงได้มีมีทางหากินเนี่ยดีแล้ว
กระเทียมรากผักชี
อืม
ขอให้มีทางหากินนะเรา
จริง
พริก
อืม
มันมาได้ขนาดนี้นี่ไม่ได้ง่าย
เห็นมันอ้วนกินข้าวหิวข้าวเลย <laughs> เห็นเอาเห็นบานอ้วนกินข้าวหิวข้าวเลย มาดิ ก็แซ่บแล้วปะเนน เอ๊ะกี่เดือนแล้ววะปะเนน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามบ้านบ้านอ้วนเด้อ
เสร็จธุระที่ถอนให้
แซ่บ
ต้องถอนเปิดแอร์แล้วก็นอนบนโต๊ะ
ถอนอะไร
ถอนหนวด
หนวดเด้อ
โอ้ที่นี่แม่ง
อะไรล็อก
อะไรเถอะ
ไอ้เลิฟมาก็ให้เลิฟมั่งแบ่งกัน
อืม
หลายหลายสัปดาห์มันก็เต็มตู้เน่า
ชื่นใจทุกคน เพื่อลูกเพื่อลูกชอบชอบชอบครอบครัวคุณพี่จัง
ทำไมจะต้องกินยาทุกวันวะ เป็นกิจวัตรไม่ได้
อะไรปนิน เธอ ฉันไม่ใช่แม่นคนความจำเสื่อมนะ เธอกับฉันน่ะเรารักกันมาหลายปี อ่า อ่าทุกคนใครเคยเป็นไหม อิ่มแล้วมันแบบอ่าเออพี่บ้านติดกันพี่เพื่อนบ้าน ให้มะม่วงมา วรรณพรอยู่บ่ พันทองดำ เคยกินตอนเด็กๆอ่ะ ประตูใหม่เลิฟเข้าไม่ได้ค่ะเดี๋ยวให้มันให้มันเห่าเอา ขอเฟซน้ำจิ้มหน่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปหยิบขวดน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มนี่ค่ะใครอยากได้นะเขากำลังลดราคาอยู่นี่จัดโปรก่อนจะปิดร้านเนี่ยสงกรานต์อ่ะ ใครสนใจให้พิมพ์ว่าสนใจนะคะพิมพ์รหัสได้เลยนะ เค ซี เอฟ เกษมชัยฟู้ดสาขาดอนเมือง เดี๋ยวบัดอ้วนเก็บจานก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะปอกมะม่วงให้ให้ดูก่อน โอ้ยพี่น้องเฮ้ยอิ่มจัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินมื้อดึกแล้วนะทุกคน น้ำหนักเลยไม่ชูดนะบางวันน้ำหนักลงด้วยคือเราเป็นคน แบบว่าร่างกายดูดน้ำนะ อ้วนหลายนะกินเกลือมากก็บวม เนี่ยแม่ทองดำ
อืมยางมันหอมดี
มันมีกลิ่นเฉพาะนะอีทองดำเนี่ย
สุกก็หวาน
แม่ปะแต่ก่อนแม่ปลูกปะ
นี่
ใช่ไหม
ทำส้มแผ่นอยู่
เออ
ทำส้มแผ่นก็ดี
เดี๋ยวปอกให้แฟนเพจดูสักหน่อยก่อน พันทองดำ พี่ดาพี่ดา พอดีหนูเอาเรียกแกเอามะขามมาหรอก ทองดำสุกแล้วเนื้อมันจะเหลือง เปลือกมันจะดำบ่ สนใจเหรอเอายังไงดีล่ะ ใครอยู่ เค ซี เอฟ เดี๋ยวดูก่อนนะ เค ซี เอฟ เขาเปิดระบบให้หรือเปล่า หรือ เค ซี เอฟ ไลฟ์สดอยู่กับรู้แล้วเด้อ เค ซี เอฟ สนใจใช่ไหมคะ เค ซี เอฟ ไลฟ์สดอยู่กับรู้อ่าสักครู่นะคะ สักครู่สักครู่ ถ้าใครสนใจ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขายดีดีช่วงเนี้ย เจ้ารายการ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอา
เก็บขยะกวาดบ้าน ปลูกต้นไม้ให้เสร็จนะ
เดี๋ยวเปิดระบบให้ก่อนนะ เดี๋ยวเปิดเปิดระบบให้ก่อน เดี๋ยวเปิดระบบให้นะ จะได้แบบพิมพ์กัน